เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
สวัสดีครับครูสัญลักษณ์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับครูสัญลักษณ์ครับจากปรากฏการณ์ที่ผ่านมาว่าด้วยเรื่องของเขตจตุจักรเนี่ยนะครับ
อ่า อ่าฮะ
ห้ามการแสดงหมอลำแล้วก็สาระบันเทิงต่างๆตรงพื้นที่ข้าง
ครับผม อ่าเอาครับผม
หมอชิดสองเนี่ยครูสัญลักษณ์คิดยังไงครับ
อ่าผมก็ดูข่าวนี้อยู่ แล้วก็วันที่เสียงอีสานอ่าเล่นเป็นวงสุดท้ายผมผมก็ได้ข่าว เพราะว่าผมกับเสียงอีสานก็ใกล้ชิดกันอยู่
ครับ
เออผมก็มาคิดวิเคราะห์นะพวกจากข่าวที่เกิดมาเนี่ย
อ่า
ว่าเสียงมันไปรบกวนจริงไหม ที่จริงพื้นที่ตรงนั้นกว้างนะกว้างมากนะ
อืม ครับ
แล้ว มันก็อาจจะรบกวนบ้างแต่มันเล็กน้อยผมว่ามันเรื่องผลประโยชน์มากกว่านะครับ
อืมครับ
ผมว่า เพราะว่า เพราะว่าผลประโยชน์ตรงนั้นอะนะครับมันก็คือคนจัดงานหรือ
อืม
organizer ใช่ไหม
ครับ
อ่าเพราะว่า วง บางครั้งก็คือส่วนมากวงไม่ได้ไปลงเองปิดวิกเองนะ
อ่าครับ
เท่าที่ทราบนะมันก็จะมี organizer มีโบรกเกอร์เข้าไปตรงนั้น ทีนี้
อืม
จะเรียกว่าจุดตรงนั้นนะมันเป็นจุดศูนย์รวมของคนอีสานเนี่ย มันสามารถทำรายได้ได้เยอะมากเลยนะครับ
ครับฮะ
อ่าทำรายได้ได้เยอะบางคืนได้เป็นล้านแต่ถามว่า
อืม
หมอลำเขาก็ได้ค่าจ้างโชว์เขาได้อ่ะอ่า
ครับ
สามแสนห้าสองแสนกว่าตามราคาตามเรทวง
อืม
ทีเนี้ย ตรงนั้นมันเป็นที่ของกทมป่ะถึงที่รถไฟป่ะเออที่
ครับเป็นเป็น ครับ
เป็นที่ของกทมใช่ไหม
ฮะครับ
ครับอ่ามันก็คือมันมีการจ่ายค่าที่จ่ายแน่นอนอ่าค่าที่อาจจะหลัก หลักหมื่นหรือหลัก อาจเท่าไหร่ประมาณนี้แต่ผมว่าไม่เกินหลักหมื่นหมื่นห้า
ครับ
สองหมื่นนะ แต่ว่ากำไรกำไรที่โบรกเกอร์ได้อ่าไม่ใช่กำไรที่หมอลำได้นะ
อ่า อืม ครับฮะ
อ่า กำไรที่โบรกเกอร์ได้มันมันได้เยอะมากทีนี้ผมว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะไอ้เรื่องประเด็นร้องเรียนผมว่าไม่ใช่ประเด็นนะ ผมว่าเรื่องประเด็นรายได้มากกว่า
อืม
คือรายได้มันมากมหาศาล
ครับ
เขาก็ผู้หลักผู้ใหญ่ของกทมอาจจะคุยเฮ้ยมันเป็นการที่ ที่สร้างผลประโยชน์ให้นายทุน นะครับ
ฮะ
เขาผมมองแง่นี้มากกว่า นะครับมัน
ครับฮะ
ผมว่าไม่ใช่เรื่องร้องเรียนหรอก นะเพราะว่าเพราะว่าเสียงของหมอลำมันก็
อืม
ถามว่ามันดังไหมผมว่าเขาก็เปิดใน limit ที่ไม่รบกวนชาวบ้านและแถวนั้นมันก็ มันก็ไม่ใช่ที่แออัดอะไรใช่ไหมครับผม
ครับฮะ
อ่าผมว่าเรื่องผลประโยชน์มากกว่าซึ่งเขามองว่า
ครับ
เขาไม่อยากให้ใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับให้กับกลุ่มนายทุนโบรกเกอร์เนี่ย
อืม
นะครับมา
ครับ
ใช้เป็นที่ทำกินใช่กทมอาจจะได้ค่าที่ค่าเช่าแต่ว่า มันน้อย มันก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยเพราะงั้นก็ไม่ต้องให้จัดก็แล้วกันประมาณผมผมมองอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับผมก็คือมองในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของ
ใช่ใช่
การจ่ายนะครับค่าที่ในการที่จะดำเนินการในการจัดต้องเรียนแฟนๆรายการเราก่อนอย่างนี้นะครับว่าในส่วนของ
ครับ
เวลาจัดนะครับลูกทุ่งหมอลำอะไรเนี่ยนะครับเขาก็จะมีนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์สัญลักษณ์บอกก็จะมีคนไปดำเนินการจัดการปิดวิกนะครับแล้วก็
ใช่ใช่ครับใช่
ขายบัตรนะครับแล้วก็มาแสดงนะครับคราวนี้ถ้ากทมเนี่ยจะบอกว่าห้ามจัดเลยมันจะกลายเป็นปัญหาเรื่องของ ท่าทีหรืออาจจะกลายเป็นการมูลลี่กันทางภูมิภาคไปคราวนี้ถ้ากทมคิดว่าจะต้องรองรับสถานที่แบบนี้มีข้อเสนอไหมครับคุณสัญลักษณ์ครับ
ครับ มันก็ไอ้ข้อเสนอผมว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของกทมนะ
อ่าครับ
แต่ คือกทมไม่ได้หาสถานที่ไว้ให้การแสดงไม่ว่าจะเป็น
อืม
อะไรก็แล้วแต่นะครับเพียงแต่ว่า
ครับ
ที่ตรงไหนที่มันสมควรจะอนุญาตได้นะครับ
อืม
อ่าเขาเขาก็ทำแต่ว่าเขาจะให้กทมหาที่ให้หมอลำเล่นโดยเฉพาะเพราะว่า
ครับ อืม
มันเป็นไปไม่ได้มันคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่า
อืม ครับ
กทมเขาเขากรุงเทพมหานครเขาก็รับผิดชอบ เขตกรุงเทพมหานครนะ
อ่า
ใช่ไหมเขาเขาก็รับผิดชอบแค่ตรงนั้น
ครับ
อ่าส่วนคุณจะไปหาที่ตรงไหนที่เขาอนุญาต
อืม
ก็น่าจะแล้วแต่อ่าหมออ่าน่าน่าน่าจะแล้วแต่คนปิดวิกหรือหมอลำมากกว่าครับเพราะ
ครับ ฮะ
มันไม่ใช่ประเด็นปัญหาของกทมที่จะต้องดำเนินการให้
ครับฮะ แต่คงจะต้องเอ่อทำให้มันถูกต้องแบบที่ประเด็นที่ครูสัญลักษณ์ว่าเอ๊ะถ้าคุณไปพูดถึงเรื่องของการต้องไปจ่ายค่าที่ค่าทางหรือค่าเช่าที่ก็ดำเนินการให้ถูกต้องขออนุญาตซะให้เรียบร้อย
นะครับ ใช่ใช่ ใช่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 ก็ต้อง มันก็ต้องคือตัวนี้ที่เขาจัดจัดเขาก็จ่ายค่าที่อยู่แล้วของเอกชนของกทมในโซนที่เขาให้จัดได้
อืม ครับ ครับ
เอกชนหลายจุดเขาก็เช่าที่กัน นะครับ
อืม ครับผมครับ
แต่ว่าสวนไอ้สวนจตุจักรมอชิดสองนี่มันเหมาะมากแต่ว่า ในเมื่อเขาไม่ให้แล้วไม่รู้จะทำยังไง
<laughs> ครับ อ่า
นะครับ
ครับ อ่าครับ
ก็ไม่รู้จะทำยังไง เออก็ต้องหาที่อื่นนะ
ครับ นั่นคือ ครับนั่นคือปรากฏการณ์ครูสัญลักษณ์ครับถ้าเราจะมองถึงเรื่องของการเติบโตของอ่าหมอลำเนี่ยนะครับต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยในในของคนที่เฝ้ามองแบบผมเนี่ยก็มองว่าเติบโตมากต้องถือว่าเป็นยุคทองเลยก็ได้
ใช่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 ยุคทองของหมอลำ
ซึ่งมัน มันสวน อ่ายุคทองของหมอลำคราวนี้
ไม่ไม่เคยไม่เคยมีหมอลำยุคไหนที่ที่ที่มาถึงขนาดนี้
ครับ
นะครับ
อ่า เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าปิดวิกทีหนึ่งถ้าเล่นกันแบบวัฒนธรรมหมอลำจริงๆซอดแจ้งเนี่ยคุณสัญลักษณ์ครูสัญลักษณ์ครับเขาบอกว่าตามต่างจังหวัดหรือพื้นที่ที่ เปิดเนี่ยเขาบอกว่าโอ้คืนนึงเก็บค่า ผ่านประตูได้นับล้านเลยเหรอครับ
ใช่ใช่บางคณะที่ฮอตฮอตอย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพงและเบียบวาทศิลป์
อืม
หรือ คณะที่อยู่ต้นๆเนี่ยเขาจะเก็บได้ไม่ต่ำกว่าล้านนะ
อ่า
ไม่ต่ำกว่าล้านนะ
อ่า
นะครับก็คือไม่
ครับ
นี่ก็คือ คือหมอลำเนี่ย ยุค ยุคแรกๆที่ที่ดังที่สุดมันก็มีเสียงอีสานใช่ไหม
อ่าครับเสียงอีสาน
อ่าที่ผมทำเสียงอีสานแต่ว่ามันไม่ใช่ยุคที่มีโซเชียลมี YouTube ที่จะกระจายงานออกไปครับคนจะดูเสียงอีสานต้องไปดูตัวจริงต้องไปซื้อซีดีดูแต่พอยุคโซเชียลปุ๊บคนก็สามารถเสพหมอลำได้ทุกคณะมีแฟนคลับของตัวเอง
อ่าครับ ครับ อ่า
เป็นกลุ่มเป็นก้อนหนาแน่นนะครับอย่างนี้มันก็เลยเป็นเข้าสู่ยุคทองของหมอลำเลย
ครับ อ่า
นะครับคนก็รู้จักหมอลำเยอะแต่ก่อนคนจะดูหมอลำก็ต้องไปดูหน้าเวที
อ่า อ่า
<laughs> นะครับ
ครับถ้าจะไล่เรียงกันเนี่ยนะตอนนี้นะครับที่ระดับแถวหน้านี่ก็มี อ่า เพชรบ้านแพงนะครับอ่า
ใช่ใช่
เพชรบ้านแพงแล้วก็หมอลำใจเกินร้อยนะครับก็มีคู่ขวัญอยู่นะครับแล้วก็แสงทองฟินแลนด์ระเบียบวาทศิลป์แล้วก็ที่ต้องกลับมาไต่อันดับมาสู่อันดับนำใหม่ก็คือเสียงอีสานหลังจากที่ซบไปพักหนึ่งครับ
ครับใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ ครับครับเสียงเสียงอีสานเนี่ย ที่หมอลำตอนเนี้ยที่ไล่จากค่าจ้างเนี่ยที่ผมเคยทำสเตนไล่ก็คือ
ครับ
แพงสุดก็เผาน้อยเพชรบ้านแพงคำผุนร่วมมิตรระเบียบวาทศิลป์ปฐมบันเทิงศิลป์เสียงอีสาน
ฮะ ฮะ ครับ
อ่า อ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย
ฮะ
ราคามันจะอยู่ที่สามแสนอัพแล้วแต่ความใกล้ไกลนะนะ
อ่า ครับฮะ
สามแสนสองอัพนะครับแล้วก็ก็ ทุกคณะแต่ทุกคณะ ระดับต้นๆมันก็ไม่เกิดมันก็ ไม่ต่ำกว่า สองแสนเศษๆอยู่แล้วนะครับค่าจ้าง
อ่าครับ ฮะ
ทีนี้
ถ้ามองใน
เสียงอีสานมันเสียงอีสานนี่ก็ หลังจากการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างหลังจากลูกแพรไหมไทยปอไส้อะไรออกมาซึ่งเป็นตัวแม่เหล็กเนี่ย
ครับ อ่า
มันก็เกิด คล้ายๆว่ามัน drop ลงไป
อืมครับ
ก็ต้องพยายามที่จะตีขึ้นมาได้ตอนนี้เสียงอีสานก็ยังอยู่ที่ราคา สองแสน สองแสนห้าสองแสนแปดอยู่นะครับ
อืม ครับ ฮะครับ ถ้าจะมอง ถึงเรื่องของวัฒนธรรมแล้วก็ ให้มันสอดคล้องกับที่รัฐบาลประกาศเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์หมอลำไฮเทคหมอลำในโลกโซเชียลหมอลำ ออน
อ่าฮะ
ว่าเราจะปักธงอ่าเราจะปักธงเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหม
อ่าว่า ถ้าให้ผมมอง ผมมองว่าอย่างนะ แต่ว่า
ครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ก็มีคนทำอยากให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์อาจารย์ เนี่ยเพิ่งคุยกับอาจารย์ดรแจ็คมนูศักดิ์เนี่ย ผู้เชี่ยวชาญด้านหมอลำสอนวิชาหมอลำศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสารคามเขาว่า
ครับ
ก็อยากที่ผลักดันให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์
อ่าครับ
นะครับ
ครับ
ทีนี้ แต่ คุณสุวรรณอย่าลืมว่า หมอลำเนี่ยคำว่าหมอลำจริงๆคือการร้องการลำการเล่นนะ
อ่าครับ
การแสดงที่เป็นตัวหมอลำ ซึ่งทุกวันนี้หมอลำของเรายังไม่มีจุดเด่นในตรงนี้
อืม
นะครับ
โอ้ครับ
หมอลำของหมอลำของเราคือการแสดงดนตรีการแสดงคอนเสิร์ต
ฮะ ครับ
นะฮะ ทั่วๆไปซึ่งในต่างประเทศหรือใครก็ก็ทำได้ ก็จะเน้นการเล่นดนตรีการโชว์
อ่า ครับ
ดนตรีเพลงต่างๆ
ฮะ
ส่วนตัวเรื่องหมอลำที่เป็นคำว่าหมอลำ นะคือคณะหมอลำก็จริงแต่ว่าที่เขาแสดงมันเป็นคอนเสิร์ตนะเป็นดนตรีนะ
อืม ครับใช่ฮะ
อ่าอ่าแต่ตัวเมนแก่นของเรื่องคือหมอลำที่เล่นเป็นเรื่องเป็นราว จะให้
อืม
สมัยก่อนคนพูดถึง
อ่าลำเรื่องต่อกลอนอ่าครับ
อ่า ลำเรื่องต่อก่อนลำเรื่องต่อก่อนปฐมบันเทิงศิลป์ดังจาก
นะ
ดังจากอ่าปฐมบันเทิงศิลป์ดังจากเรื่องอะไรนะผมลืมละ อ่าระเบียบวาทศิลป์ก็มีเรื่องของเขา ที่เขาจะเล่นอยู่เรื่องเดียวในฤดูกาลเนี่ย
อ่า ครับ
ไอ้ตัวนี้คือตัวเมนมันที่คำว่าหมอลำ
อืม ครับ
นะครับ
อ่า อ่า
อ่าเสียงอีสานก็มีเรื่องของเขา อ่าวงเวียนชีวิตหอยปูนดำหอยปูนแดงนี่คือเรื่องที่เป็นตัวเมน
อืม อ่า
นะครับ
ครับ อ่า
อย่างสมัยเสียงอีสานวงเวียนชีวิตนี่โหลำเรื่องดังมากคอนเสิร์ตไม่ได้ดังนะ
อ่าครับ
ลำเรื่องดังมากเลยสามารถอัดอี
อ่า
ซี ดีขายได้คู่ขายดีมาก
ครับ
เนี่ยซึ่งตอนนี้หมอลำของเราเนี่ย ไม่ใช่ชื่อหมอลำจริงแต่จริงๆถ้าไปดูรูปแบบคือการแสดงคอนเสิร์ต ตัวหมอลำเรื่องต่อกร
อ่าครับ โอ้ประเด็นนี้
นั่นแหละ ที่ที่มัน
ครับ
drop ลงไปที่ไม่ได้เห็นความสำคัญกันเท่าไหร่ตอนนี้
ครับ อ่า ครับ
มาเห็นความสำคัญกับนักร้องประจำวง นะ
อ่าครับ
แต่แล้วแต่ละวงมีใครบ้างนะ
ถ้า อืม
มาเล่นกันที่นักร้องนะมากกว่าเพราะว่า
ครับ อ่าครับ ถ้าผมผมจะ
เพราะฉะนั้น อ่า
ครูสัญลักษณ์ถ้าผมจะมองแบบนี้ว่าที่ผ่านมาเสน่ห์หรือว่าจุดเด่นของหมอลำยุคไฮเทคที่ขาดหายไปก็คือศิลปะ แต่ที่มันสามารถสร้างความโด่งดังได้ตอนนี้นั่นก็คือเรื่องของการเติมลูกทุ่งหมอลำเข้าไปเป็นการแสดงคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำโอ้นะ
ใช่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  ใช่
อ่า
ครับก็คืออย่างนั้นก็คือ คือคือจริงๆแล้ว คือจริงๆแล้วผมยังมองหมอลำ ว่า
อืม
คำว่าหมอลำนี่มันอาจกระจายแพร่ในโซเชียลมีคนดูเป็นล้านมีฐานแฟนคลับแต่จริงๆแล้วหมอลำมีเขต
ครับ อืม
มีพื้นที่ของตัวเองไม่เยอะนะ
โอ้ครับโอ้เรื่องนี้น่าสนใจ
ถ้าเทียบกับประเทศไทยไม่เยอะไม่เยอะเลย
ครับ
หมอลำนี่ เอาตรงๆอีสาน สามารถเล่นได้ทุกจังหวัดนะครับ
อ่าครับ
อ่าแต่ภาคกลางหมอลำ ข้ามเข้ามายกเว้นกรุงเทพมหานครนะอันนั้นเพราะเราเล่นให้คนอีสานในกรุงเทพดูนะ
งา
อ่า
ครับครับ
ข้ามสระบุรีมาไม่ได้อะนะครับ
อืม
ข้ามข้ามสระบุรีมาไม่ได้เลย ภาคเหนือก็ข้ามเพชรบูรณ์ไปไม่ได้
ครับ อืม
นะครับ ภาคใต้แล้วใหญ่เลยปิดประตูลงไปเลยปิดปิดประตูตั้งแต่ประจวบลงไปเลย
ครับ โอ้
อ่าภาคตะวันออกอีกไปอย่างมากก็ไปจีนบุรี สระแก้ว
ครับ
นะครับ
อืม
อย่างวันนี้ผมไปวัดยาสอมก็เห็นวง
อา ครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเล่นที่สระแก้ว
ครับ อา
เพราะฉะนั้น ปัญหาคือทำอย่างไรให้หมอลำมันสามารถ ไปได้ทุกภาคทุกจังหวัดนี่อะไรครับ
ครับ เออ
นี่นี่เนี่ยเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆนะสังเกตให้ดีนะ
อืมเนี่ยแหละครับ ครับ
อ่า
อืม ๆ
คนอาจจะดูหมอลำทางโซเชียลแต่ว่า
ครับ
เราบางทีเราไม่สามารถก้าวข้ามวัฒนธรรมของอีกภาคไปได้
ครับ โอ้
อย่าง
ถ้าจะเรียกกันก็คือวัฒนธรรมทางภูมิภาค
อย่างภาคใต้
อืม
อย่างภาคใต้นี่ ลงไปไม่ได้เลย
ครับ โอ้
เออ
นะครับผมนะครับ
เออ อันนี้อันนี้ข้อสังเกตของผมนะ
ครับ ครับผม ครับ น่าสนใจครับครูสัญลักษณ์ ถ้า ถ้าใครที่สัมผัสนะครับ แล้วก็ศึกษาให้ความสนใจเรื่องนี้จะเห็นภาพตามที่ครูสัญลักษณ์พูดเลยนะครับ
ใช่
เรายัง
ครับผม
คือกระแสนิยมมาจริง แต่มองลึกลงไปเรายังไม่สามารถ อ่า ที่จะก้าวข้ามเรื่องของ อ่า วัฒนธรรมนิยมของภาคไปได้
ใช่ใช่ใช่
แม้ว่าใน ในโครงสร้างธุรกิจมันจะมีเป็น
อ่าคือเรามองแต่ด้านโซเชียลใช่ไหม โซเชียลนี่ใครก็ดูได้ทั่วโลกแต่ว่า
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับหมอลำกับวงดนตรียุคสายันยอดรักหรือลูกทุ่ง
อาครับต่างกัน
ทุกคนอ่ะ อันนั้นเขาไปได้ทุกจังหวัดในประเทศไทย
อะฮะ ครับ ครับ
เหนือกลางอีสานออกใต้
ครับ
อ่ะอันนั้นคือยุคลูกทุ่งสมัยก่อนนะ
ครับ ครับ ครับ
แต่หมอแต่หมอลำเราไปไม่ได้เลยเราเราอยู่มีพื้นที่จำกัดอยู่
ครับ ครับ ครับผม
ทำอะไร
มัน
มันทำอย่างไรจะให้หมอลำไปได้แบบวงดนตรีลูกทุ่งสมัยเก่า
เออ
นี่นี่แหละ
อา ผม ประเด็นนี้ผมเห็นมันสวนทางกันอยู่อย่างหนึ่งครับครูสัญลักษณ์ครับ
สำคัญ
ก็คือว่าหมอลำเนี่ยตอนนี้เวลาไปเล่นที่ไหนจะไปเต็มวงนับร้อยชีวิตเลย
ถามว่า
แต่ลูกทุ่งเราซึ่งเคยไปเต็มวง
ใช่ใช่
ส อ่า ร้อยสองร้อย ชีวิตกลับเหลือเพียงแค่ประมาณ อ่า นักร้อง อ่า ในส่วนของ อ่า นักร้องดัง แล้วก็ในส่วนของแดนเซอร์ แล้วก็ อ่า นักดนตรีไม่เกินประมาณชุดหนึ่งไม่เกิน สิบห้าสิบแปด คน อะไรมันคือ มันคือสาเหตุครับ
อ๋อครับ อ๋อครับก็คือมันหมดยุคมันหมดยุคลูกทุ่ง แบบ
อืม
คุณสายันสัญญาพุ่มพวงมันหมดยุคแล้วไง
ครับโอ้ครับ
ไอ้วงวงดนตรีลูกทุ่งตอนนี้ไม่เหลือเลย ไม่ไม่เหลือแม้แต่วงเดียวก็กลายเป็นว่านักร้องที่พอมีงานโชว์
อา ครับ
นักร้องที่พอมีชื่อเสียงนักร้องลูกทุ่งอาจจะเก่าๆใหม่ๆ
อืม ครับ
คืออย่างใหม่ๆที่นักร้องลูกทุ่งสไตล์ภาคกลางก็คุณไรอันกาดบัณฑิตอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อา ครับ
เออเขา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 ก็มีวงเป็นแพ็กเล็กๆของเขาเขาไม่สามารถที่จะไปทำวงยิ่งใหญ่ด้านหมอลำแบบหมอลำได้แบบหนุ่มโจแบบ
อืม ครับ
ดาบสอแบบพ่อระเบียบ อย่างเงี้ย
อืม
อ่าระเบียบ <coughs> อย่างเงี้ย
ครับ
<coughs> มันก็เลย กลายเป็นว่าลูกทุ่งกลายเป็นแพ็กเป็นมินิไปแต่หมอลำนี่มันยิ่งโตยิ่งโตยิ่งมโหฬารเพราะว่าค่าจ้างมันก็
ครับ นะ ครับ
สูง อ่าคนบุคลากรในวงก็เยอะ
อ่า
มันก็เลยเป็นความคล้ายๆว่า
ครับ
เป็นวงดนตรีลูกทุ่งอีสานหมอลำแบบใหม่นะครับซึ่งซึ่งกำลังได้รับความนิยมตอนนี้โอ้
อ่า ครับ
เขาจองกันตั้งแต่ปีหกแปดแล้ว
ครับ โอ้
บางคณะหกแปดจะเต็มแล้วนะ นี่เพราะว่า กระแสความนิยมอย่างอย่างสาวน้อยเนี่ยจะหกแปดก็จะเต็มบอยสิริชัยเนี่ย
ครับ อ่าครับ
ที่ ผมครับมีโอกาสได้เข้าไปทำเพลงให้ลูกน้องเขาสี่สาวใจเกินร้อยเนี่ย
อ่าอ่าครับ
เช็คคิวโอ้โหหกแปดก็จะเต็มแล้ว เพราะฉะนั้นผมว่ามันอยู่กับยุคสมัย
โอ้ คิวคิวเต็มข้ามปีเลยอ่ะอ่า
หมอละ ใช่เขาจองแค่ปีสองปีเลยอ่ะ สองปีเลย
อ่าครับผมครับ
เออ นี่ก็แปลกว่า
ประเด็นนี้น่าสนใจครูสัญลักษณ์ครับแต่ว่าวันนี้เวลาผมหมดแต่ผมขออนุญาตอาจารย์ไว้ก่อนเลยว่าหลังปีใหม่คงจะต้องรบกวนอาจารย์คุยเรื่องหมอลำกันต่อ
ได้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 เสมอ
นะครับ ว่าด้วยโครงสร้างทางธุรกิจแล้วก็สิ่งสำคัญซึ่งคนภาคอื่นไม่เข้าใจ
ครับผม
แล้วก็จะนำไปพูดคุยกันว่าทำไมหมอลำต้องเล่นหยาบ
ครับเขา เอาไม่เข้าใจ
อืมเนี่ยมันมันเป็นประเด็นที่ขีดเส้นใต้ไว้ก่อน
อ๋ออันนี้เดี๋ยวแบบถ้ามีโอกาส มีโอกาสมาคุยกันมีโอกาสมาคุยกัน
อ่ะครับ ผมขอผมขอไว้หลังปีใหม่นะครับอาจารย์ครับจะต้องโทรไปรบกวนอาจารย์อีก
ครับน่า
นะครับ
น่าน่ายินดียินดีครับคุณสุบัติครับยินดีมาก
ครับผมครับขอบคุณมากครับผมครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand